สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาแนะนำการทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับนะครับน้ำใสๆนะครับ นี่ครับวัตถุดิบครับผักกาดขาวต้นหอมผักชี นะครับหอมใหญ่แครอทนะครับ นี่ครับเตรียมเรียบร้อยนะครับเห็ดหอมด้วยนะครับ เห็ดหอมเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับให้มันนิ่มนะครับแล้วก็ตัดหัวออกนะครับ นี่หมูนะครับล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะสับเองนะครับ แล้วก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยอันนี้ขาดไม่ได้ครับหรือว่าเรียกว่าสามเกลอนะครับผม ครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะสับหมูนะครับ ครับสับหมูให้ละเอียดนะครับง่ายๆนะครับให้ละเอียดและนุ่มก็คือเวลาสับก็หยดน้ำลงไปนิดนึงนะครับผม เพิ่มความนุ่มนะครับให้เนื้อหมูนะครับ โอเคก็บอกเคล็ดลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาโขลกรากผักชีนะครับ นี่ครับโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับหรือว่าสามเกลอนะครับเพื่อที่จะหมักหมู สับนะครับ หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับเพิ่มความนุ่มความหอมนะครับให้เข้าเนื้อนะครับ ครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกแล้วก็หมักไว้นะครับนี่ก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะมาทำน้ำซุปนะครับอันนี้คือ วัตถุดิบที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับเตรียมที่จะ ลงหม้อนะครับต้มนะครับ ต้มจืดนะครับผม ครับดูตามผมไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับต้นหอมผักชีก็หั่นเป็นท่อนนะครับครับมาตั้งน้ำซุปกันเลยนะครับนี่ครับใส่ รากผักชีกระเทียมเม็ดนะครับแล้วก็พริกไทยเม็ดลงไปนะครับไม่ต้องทุบไม่ต้องอะไรครับใส่ลงไปเพื่อให้มันหอมนะครับตอนนี้ก็ไฟแรงนะครับ จากนั้นเราก็มา เจียวกระเทียมกันนะครับเจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับเพื่อสำหรับการโรย ต้มจืดนะครับ อันนี้ทำไว้ก่อนเลยนะครับ ช่วงระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เจียวให้เหลืองนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับก็พยายามอย่าทิ้งกระทะนะครับไม่งั้นจะไหม้นะครับกระเทียมไหม้ ก็จะมีความขมนะครับ พอเหลืองแล้วก็เอาตักใส่กระชอนไว้นะครับผม ครับผม ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ มานี้มาใส่ ทำน้ำซุปเลยนะครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนะครับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็พอน้ำเริ่มร้อนหน่อยเราก็ปั้นเนื้อหมูใส่ไปครับ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กแล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่มันก็จะทานอร่อยเลยครับ คำโตๆดีนะครับ นี่ครับตอนนี้ใช้ไฟแรงแล้วนะครับใช้ไฟแรงแล้วนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ สังเกตว่าช่วงนี้ที่รอไฟแรงเพราะว่าต้องการให้น้ำมันเดือดแล้วก็ขับไขมันจาก หมูออกมานะครับ แล้วเราก็ถึงจะช้อนฟองออกนะครับ มันจะมีไขมันออกมานะครับ จากหมูนะครับ ครับ แล้วก็ เรียกว่า ทำให้น้ำใสได้ด้วยนะครับ ครับ มันจะมีไขมันแล้วก็ กลิ่นอะไรกลิ่นคาวนะครับ ครับ ตักทิ้งนะครับผม นี่ครับ แล้วก็หรี่ไฟลงนะครับ หรี่ไฟอ่อนลงก็น้ำก็จะใสทันทีเลยนะครับ ก็ใส่แครอทแล้วก็เห็ดหอมลงไปนะครับ ครับน้ำใสครับ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับผม ดูครับสีสันสวยงามนะครับ ก็แล้วตอนนี้ใช้ไฟแรงแล้วครับ เริ่มใช้ไฟแรงใส่ผักกาดขาวลงไปนะครับ ทานผักเยอะๆนะครับ ต่อดีต่อสุขภาพนะครับ และนี่ก็เป็น เต้าหู้ไข่และก็ หอมหัวใหญ่นะครับ ผมใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะครับ เพิ่มความหวานนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ เราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ นี่ครับ เริ่มมีสีสันสวยงามนะครับ ผักสีสด ครับ เขียวสดน่าทานนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่และเต้าหู้ไข่ลงไปทีหลังนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน หอมหัวใหญ่นี่มันสุกง่ายนะครับ แล้วก็เต้าหู้ก็สุกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับ ขาดอะไรนะครับ น้ำปลาไม่ใส่นะครับ ใส่แต่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะครับผม พริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ต้มจืดจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ น่าทานนะครับ น่าทานครับ ก็ชวนเพื่อนๆนะครับ ทำทานตามขั้นตอนตามสูตรของผมนะครับ รับรองอร่อยนะครับ อันนี้ตักใส่ถ้วยให้เพื่อนบ้านนะครับ ก็ ลองด้วยต้นหอมผักชีพริกไทยซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ แล้วก็ตักใส่ ชามเลยนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนบ้านนะครับ นิสัยดีๆนะครับ อันนี้ชามนี้ของผมเองนะครับ ตักทีเดียวเลยนะครับ ครับ อาหารดีเพื่อสุขภาพนะครับ ทำทานนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับ ทุกคนชอบครับในครอบครัวนะครับ อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นทานได้หมดนะครับ เมื่อต้องการนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากนะครับ